สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องคนรัก อาร์ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมพล N สาม F นะครับ วันนี้ก็จะมา พูดเรื่องค่า C ของแบตเตอรี่นะครับผมพอดีว่าวันนี้มี จังหวะนะครับ มีโอกาส ลองแบตเตอรี่ตัวรุ่นใหม่นะครับ ค่า C สูงก็เลยถือโอกาสทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องบางท่านนะครับผม โอเคครับ แบตเตอรี่ก็มี ค่า C ที่แตกต่างกันไปนะครับ คราวนี้ผมก็เลยเอาแบตเตอรี่ตั้งแต่ค่า C น้อยๆ ค่า C กลางๆ แล้วก็ค่า C สูงๆนะครับ มาลองทดสอบดูนะครับ อันนี้ก็จะใช้ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่เป็น สองพันสองร้อย ทั้ง สาม ก้อนนะครับ อันนี้จะเป็นค่า C เจ็ดสิบห้า C นะครับ ตัวนี้จะ ห้าสิบ C และจะก้อนนี้ สี่สิบ C นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเรื่องน้ำหนักกันก่อนนะครับ เอาเริ่มจากตัว สี่สิบ C ก่อนนะครับ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม วางนะครับ วางอย่าให้สายโดนพื้นนะครับ เพราะว่าถ้าสายโดนพื้นมันก็จะเฉลี่ยน้ำหนัก หายไปนะครับผม โอเคครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับสำหรับ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ สี่สิบ C อีกก้อนหนึ่งก็จะเป็น สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์ทั้ง สาม ก้อนเป็น สาม เซลล์นะครับ นี่นะครับ เป็นแบตสามเซลล์ อันนี้จะ เอ่อ ห้าสิบ C นะครับ ตัวนี้หนัก หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผม เมื่อกี้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ โดยประมาณ อันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ประมาณ แล้วก็ก้อนสุดท้ายเป็น เจ็ดสิบห้า C นะครับ อ่า อันนี้หนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็ตีไป หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ เพราะว่ามันเกือบๆ เนี่ย ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดเก้าสิบ กว่าๆนะครับ นะครับ น้ำหนัก แตกต่างกันนะครับ แบตค่า C สูงก็จะมีน้ำหนักที่มากกว่านะครับ เนื่องจากว่า วัสดุที่เขาใช้ทำแบตที่ค่า C สูงๆอ่ะมันก็จะหนาแน่นนะครับผม ทำให้น้ำหนักมวลรวมมันมากกว่าแบตเตอรี่ที่ค่า C ต่ำๆนะครับ แต่ก็อันนี้มันเป็นแค่ปัจจัยเดียวนะครับ เพราะว่าแบตบางบางยี่ห้อเนี่ยเขาอ่ะเอาแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ใส่เข้าไป ข้างในแบตก่อนที่เขาจะซีล โลโก้ซีลซองนะครับ ซีลท่อหดนะครับ มันก็จะทำให้เพิ่มน้ำหนักแบตเตอรี่ขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้เป็นเพียงปัจจัยหนึ่งนะครับที่ใช้ในการวัดนะครับ ก็คือ สาม ตัวนี้ไม่มีแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ในรุ่น สองพันสองร้อย ไม่มีแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ผมเลยเอา สาม ตัวนี้มาทดสอบ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นแผ่นอลูมิเนียมมันจะดังแข็งๆ อันนี้มันดังแบบ ไม่แข็งนะครับ มันดังบล็อกบล็อกบล็อกนะครับ ถ้าเป็นแผ่นอลูมิเนียมมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้แผ่นแผ่นอลู จะเป็นอย่างนี้นะครับ รุ่นนี้คือทางโรงงานเขา เขาส่งมาให้ผมทดลองนะครับ เขาทำแผ่นอลูมิเนียมด้านข้างมาให้ อันนี้คือเจตนาไม่ได้ต้องการที่จะเพิ่มน้ำหนักนะครับ แต่เจตนาต้องการเพิ่มความทนทานนะครับผม บางทีเราบินหรือลงแรงหน่อยมันมีการกระแทกกันอะไร อันนี้เขาก็หวังว่าให้ตรงนี้มันช่วยได้นะครับ อันนี้เขาทำมาให้ผมลองนะครับผม โอเค เรื่องน้ำหนักเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่อง มาดูเรื่อง ค่า ไอ อาร์ นะครับ เอาแบตเตอรี่ ตัว สี่สิบ ซี ก่อนนะครับ นี่เสียบไปนะครับ แล้วก็ เราเลื่อนเป็น ไอ อาร์ เดี๋ยวเราจะเช็คค่า ไอ อาร์ นะครับ เมื่อชาร์จเต็มนะครับ แบตทั้งสามก้อนนี้ชาร์จเต็มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ test อ่าก็จะอยู่ราวๆนี้นะครับ ประมาณ แปด นะครับผม แต่ละเซลล์นะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ถ้าค่า ไอ อาร์ เกิน สิบห้า นี่ไม่ดีนะครับ ค่า ไอ อาร์ ของแต่ละเซลล์นะครับ มันเป็นค่าความต้านทานนะครับ อันนี้ก้อนต่อมาเป็น ห้าสิบ ซี นะครับ เสียบปึ๊บ โอเค นี่นะครับ ค่า ไอ อาร์ อยู่ที่ประมาณ หก เท่านั้นนะครับผม นะครับสำหรับตัว ห้าสิบ ซี นะครับ ถือว่า ดีนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นก้อนสุดท้ายนะครับ ตัว เจ็ดสิบห้า ซี นะครับ แบตเตอรี่ก็มีค่า C ต่างกันออกไปนะครับ ค่า C นี่ถ้าเป็นแบบรุ่นแต่ก่อนโบราณโบราณนี่มีตั้งแต่ ยี่สิบ ซี นะครับ ถ้า C ต่ำกว่านี้เขาจะไม่ค่อยนิยมมาใช้เล่น จะนิยมเอาไปทำแบตรีโมทนะครับ ค่า C ก็คือมันจะจ่ายกระแสไฟ ได้ต่อเนื่อง นะครับผมเหมาะกับชุดไฟ ชุดไฟยิ่งโหด ยิ่งกินกระแสมากก็ยิ่งต้องการแบตเตอรี่ที่มีค่า C สูงนะครับ แล้วก็บวกกับมิลลิแอมที่สูงด้วยนะครับ มันจะช่วยทำให้แบตเตอรี่ของเราเสื่อมช้าลงนะครับผม ถ้าไม่งั้นเอาแบตค่า C ต่ำไปเล่นกับชุดไฟโหดๆที่กินกระแสไฟสูงนะครับ แบตเตอรี่จะบวมนะครับ บวมภายในไม่กี่ไฟเองนะครับ โอเค อ่ะคราวนี้มาลองตัวก้อน เจ็ดสิบห้า C นะครับ โห ห้า ค่า ไอ อาร์ เห็นไหมครับ ค่า ไอ อาร์ จะลดลงเรื่อยๆในแบตเตอรี่ที่ C สูงขึ้นนะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ตอนแรกมันอยู่ประมาณ แปด ใช่ไหมครับ สี่สิบ C อยู่ประมาณ แปด แล้วก็ตัว ห้าสิบ C อยู่ประมาณ หก อันนี้ เจ็ดสิบห้า C อยู่ประมาณ สี่ สี่จุดเจ็ด จนถึง ห้า นะครับ ราวๆนั้นนะครับ ในแต่ละเซลล์นะครับ เฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม เฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณ อาตีไป ห้า นะครับ ซึ่งถือว่าค่า ไอ อาร์ ต่ำนะครับผม ซึ่งดีนะครับ แบตเตอรี่ที่ค่า ไอ อาร์ ต่ำก็คือดีนะฮะ ก็ประมาณเท่านี้นะครับผม นะครับ ส่วนเรื่องมิลลิแอมมันก็ ต้องใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวแบตนะครับ มันเป็นขนาด สองพันสองร้อย มิลลิแอมแต่เท่าที่ผมสังเกตนะครับ แล้วผมเคยลอง เคยเคยลองเล่นและเคยลองชาร์จดูนะครับ แบตเตอรี่ค่า C สูงอ่ะ เราสามารถเล่นได้ รีดแบตได้มากกว่าแบตเตอรี่ค่า C ต่ำนะครับ โดยที่ทำให้แบตเตอรี่ไม่ได้บวมไม่ได้เสื่อมนะครับผม แล้วก็เวลาชาร์จแบตเตอรี่ค่า C สูงเนี่ยมันก็จะมันก็เลยจะชาร์จเข้าได้เยอะนะครับผม นะฮะเพราะว่ามันมีประสิทธิภาพในการจ่ายกระแสไฟออกได้มากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาชาร์จไฟเข้ามันก็จะชาร์จไฟเข้าได้มากกว่าปกติ ได้มากกว่าแบตเตอรี่ค่า C ต่ำ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ แบตเตอรี่ สี่สิบ C เนี่ย เวลาเราเล่นจนแบตหมดนะครับ ไอ้เรื่องความร้อนนั้นมีอยู่แล้วนะครับ ยิ่งชุดไฟโหดยิ่งร้อนและยิ่งบวมนะครับ แต่เวลาเราเอามาชาร์จเนี่ย แบตเตอรี่เนื่องจากว่าค่า C ต่ำเอาไปเล่นชุดไฟโหดๆ แบตเตอรี่จะเสื่อมไว เพราะเสื่อมไวมิลลิแอมมันจะไม่ใช่ สองพันสองร้อย แล้วนะครับ เวลาชาร์จเข้าไปใหม่จะชาร์จเข้าไม่ถึง มิลลิแอมเดิมของมันนะครับ ก็คือตัวเซลล์มันเริ่มเสื่อมนะครับ ผิดจากแบตเตอรี่ที่มีค่า C สูงขึ้นและสูงขึ้นนะครับ เวลากลับมาเล่นซ้ำนะครับ มิลลิแอมเนี่ย เขาจะเสื่อมไปน้อยกว่าแบตเตอรี่ที่ค่า C ต่ำนะครับผม อันนี้คือข้อดีของเขานะครับ ก็คือ มันใช้ได้ยาวกว่า แล้วก็จ่ายกระแสไฟได้ต่อเนื่องมากกว่า รองรับกับชุดไฟโหดๆได้นะครับ แต่ราคามันแพงกว่าเท่านั้นเองครับ มันก็เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ ราคาแพงกว่าประสิทธิภาพสูงกว่าครับผม โอเคครับ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม หวังว่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผม มาครับ ชาว อาร์ ซี เรานะครับ มาเล่น อาร์ ซี กันครับผม ผมพล เอ็น สาม เอฟ ลาทุกท่านเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ครับผม ก็ฝากงานคลิปต่างๆของ เอ็น สาม เอฟ ด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแคร์อย่าลืมกด Subscribe นะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปไหน อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เอ็น สาม เอฟ สวัสดีครับ